วันนี้เป็นการไก่เกลี่ยวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้การไก่เกลี่ยวันนียให้รู้รู้ดำรู้แดงรู้ขาวร,รู้ขาวรู้ดำว่าว่า,ว,า,ว,าว่าจะเอากันยังไงเพราะว่าทั้งไม้กับทั้งซาร่าเขาก็เป็นพ่อแม่ของแม็กซ์เวลแล้วตอนนี้วันนี้เนี่ยเรามาเรามาคุยเรื่องมาคุยเรื่องของแม็กซ์เวลว่าเขาจะรับผิดชอบกันยังไง วันนี้น้องแม็กซ์เวลลวันนี้เนี่ยเขาก็เรียนอยู่ที่นานาชาติที่ภูเก็ตก็ต้องถามว่าขณะนี้ตากับยายกับคุณแม่เป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูทั้งหมดคุณพ่อจะรับผิดชอบอยังไงถ้าไม่รับผิดชอบก็ไม่เป็นไรครับนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นพ่อคนเหมือนกันนะครับทนายกิ่งนี่ก็ลูกสาวผมนะครับก็เวลาลูกเรียนเนี่ยมันก็จําเป็นจะต้องใช้จ่ายในการเรียนการศึกษาการเพิ่มทักษะการต่างเยอะแยะไปหมด ลูกของเรียนเนี่ยสิแม้จะเรียนในรัฐบาลเรียนจากกอดินเดชาหรือเรียนที่จุฬาลงกรณมาอะไรก็ใช้เงินเยอะไม่ได้ใช้เงนินน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้เนี่ยผมในฐานะที่เป็นพ่อหนึ่งแล้วก็คดีนี้เนี่ยสลา,ากน้องสา่ากระดาเรื่องนี้มาปรึกษาผมมาแต่ต้นแล้วแล้วผมก็ให้นายกิ่งเนี่ยเป็นคนดูแลเสร็จแล้ววันนี้ก็จะมามาถามความรู้สึกของคุณพ่อแหละครับว่าคุณพ่อจะดูแลลูกยังไง วันนี้นะครับคือไก,ก่ไเ,กเกียร์เนี่ยครั้งสุดท้ายที่ผม,ผมได้รับรายงานนี่นะครับาบายเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในฐถานะที่ลําบากมากเขาไม,ไม่สะดวกอะไรเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาใช้จ่าย,ยากินข้าวเนี่ยเขากับเพื่อนเนี่ยตัวเขาเองกินข้าวใช้จ่ายเดือนนึงก็แค่หมื่นห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็ควรจะใช้สักแค่เ,เดือนละห้าพันก็พอกินอาหารอาหารมันยิงมื้อ จ่ายละสามสิบบาทสามมื่อก็แค่เก้าสิบบาทอันนี้คือาวที่แล้วเหรอครับคราวที่แล้วคราวที่แล้วใช้เช่าเรือนละห้าพันก็พอแล้วก็ออกกันคนละครึ่งพ่อกับแม่คนละครึ่งคนละสองพันห้าแล้วก็ค่าเรียนเนี่ยคุณยังให้ลูกเรียนกินเตอร์คุณจะเรียนเท่าไหร่ค่าการศึกษาเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณไม่เป็นไรผมช่วยสามหมื่นมันไหวไหมครับถ้าคุณไม่เนี่ยซึ่งเป็นดารามีชื่อเสียงแล้วเสนอข้อเสนอแบบนี้มันไหวไหมครับคงไม่ไหวแล้วครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยต้อง มาพบกับคุณไม้ให้ชัดๆเดร่วาวันนี้ก็เป็นในกรณีเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับไม่แค่อย่างก็กกตอนนี้คืออย่างนี้คนเป็นพ่อแม่ลูกเนี่ยนะพ่อแม่ลูกเนี่ยตามกฎหมายมีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันวันนี้พ่อกับแม่เนี่ยต้องคุยกันและว่าคุณจะอุปการะเลี้ยงดูลูกให้การึกษาลูกกันอย่างไรแต่ถ้าคุณจะไม่คุยกันก็ไม่ว่านะครับไม่ว่าคุณก็จะตกลงเรื่องอำนาจปกครองเรื่องการใช้ เป็นเวลาโดยชอบด้วยก็ไม่ว่าอันนี้หรือคุณจะไปว่าความาในสารซุมกริงกันเลยว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่คุณคุณจะรับผิดชอบกันยังไงอไม่เป็นไรอันนี้ได้ไก่เกียร์ไม่ได้เป็นอะไรครับก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าคนเป็นพ่อแบบความสู้ของมันแบบไหนก่อนถ้าแบบความอปังกับซาร่ามีปัญหาแล้ะผมพร้อมอยู่แล้วล่ะเพราะตอนนี้ตอนนี้พ่อคุณตาคุณยายคุณแม่ก็คือพ่อแม่ของซาร่ากับซาร่าเขาดูแลลูกอยู่แล้ว ผปกาศรเลียงดูอยู่แล้วให้การสั่งสาอยู่แล้วไม่มีปัญหาฝั่งนี้ไม่มีปัญหาความทุกอย่างขอแจ้ความทางสารโทรตามแล้วไม่เดี๋ยวเคเดี๋ยวผมว่าวันนี้จะใช้เวลาการไก่เกี๊ย้แค่ประมาณเอาแค่ครึ่งวันก็บวกข้าอยู่แล้วข้าวที่แล้วไก่เกี่ยกันแปดชั่วโมงครับคือไก่เกียกันแปดชั่วโมงจนสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายที่ผมได้รับรายงานนะครับว่าสายบอกโหคุณสองพันห้ามันก็จะน้อยเกินไปเนาะเดี๋ยกะ าอาจารย์ครับอาจารย์ครับถ้า,ถ,าถ้าไม่จะขอถอนความเป็นเซ็นรับรองบุตรทางเราว่ายัางไงครับำสะดวกก็คือไม่ขารเลยสะดวกเลยต,ตามสะดวกไปไม่ไรเลยเพราะว่าความเป็นพ่อความเป็นพ่อเนี่ยความผูกพันระหว่างพ่อลูกกับคุณจะเอาอยัางไงแบบมันเป็นเป็นลูกเขานะไม่ลูกผมติดตามข่าวบันเทิงพี่นายะแทนแชนแนลอย่าลืมกดสับตะไคร้กันด้วยนะ